เดี๋ยวเราจะไปให้ไกลที่สุดนะ เริ่มแรกอะพี่ซื้อถ่านก่อนเลยพี่ ไป ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่
Dead rails.
แล้ววันนี้ผมและเพื่อนๆ จะไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ และถ้าจำไม่ผิดเนี่ย เกมนี้น่าจะจบที่ระยะทาง แปดหมื่น เมตรนะครับ มาดูกันว่าผมและเพื่อนๆ จะไปได้กี่เมตรกัน ก่อนจะไปดูกันก็ขอขอบคุณ fan art จากคุณลินและคุณออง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 ซูวีอ่านยังไงวะ แต่ขอบคุณครับผม รูปน่ารักมากๆเลยทานทานทาน
เฮ้ยมาเปลี่ยนตรงนี้ใหม่เว้ย
หืม
ปกติมันไม่มีมันไม่มีคานขึ้นตรงนี้
แค่นี้
มึงเพิ่มมาแค่เนี้ย
เย้ที่เขาเท่อะเย้เก้สามจอสามจอ เพื่ออะไรวะไปกูขับเอง มันไม่พูดอะไรเลยนะไอพีมึงพูดหน่อยดิ
กูปล่อย <laughs> กูปล่อย
กูรู้เว้ยมึงไม่อยากเล่นไงเข้าใจเตะแม่งทิ้งดิไอพีอ่ะไม่อยากเล่นเว้ย
ไม่เป็นไรรางมันก็มันก็เห็นรางเดี๋ยวกูเดินตามก็ได้
อ๋อโอ้โหกี่วันถึงทำไมรอบนี้ไม่เจอบ้านเลยวะเฮ้ยไม่เจอบ้านเลยวะ
ไม่ต้องเจอหรอก
เฮ้ยเจอเด็กแว้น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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กแว้นมาหาไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันยิงมันยิงหนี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 ไอ้ไก่ไก่ไก่
เฮ้ยเด็กแว้นจริงแว้นจริง หลบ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 
กูตกรถไอ้สัส
ไก่ไก่มาเร็วเร็ว เอ้ยชิบหายเราสู้ไม่ได้เราสู้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยมึงจะหยุดทำไมเล่าไปดิ
<laughs> ไม่ไอ้ไก่มันตกไอ้ไก่มันตก
ไก่ตกช่างแม่งเลยค่อยชุบทีหลัง
ชุบยังไงมาอยู่ไกลเอามันตายนี่หว่าไปไปไป
ชุบชุบทีหลังได้เหรอวะ
ไม่รู้มึงจะมึงไปแบกศพมาแล้ววิ่งมาเลยไหมเฮียผมไม่เอาเอาหนังสือพิมพ์บังบังกระสุน ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยเพิ่งเล่นเอง เอา เอาศพศพพุกบินเอาเอากูอ่ากูตายตายหมดเลย
เออ จบไว้นะครับผมแล้ววันนี้เราก็จบลงกันเพียงเท่านี้นะครับผม
เด็กแว้นดักหน้า
แล้วก็ ค่อยต่อ อี พี หน้านะครับ
เปิดมาไม่ทันไรพวกผมก็โดนกลุ่มเด็กแว้นมาบูลลี่ยันบนรถไฟเลยทั้งที่พวกผมยังไม่มีอาวุธอะไรเลยจะไปสู้กับพวกมันได้ยังไงแต่ถึงยังไงเพื่อนผมก็ยังคงจะยืนหยัดที่จะสู้กับปืน ด้วยกระดาษ ฟุกแม่งหยิบหนังสือพิมพ์มาบังบังกระสุนนะ ใช้ทุกอย่างเป็นโล่ไงใช่ฟุก ทำไมฟุกไม่พูดเลยอะ ฮัลโหล
โอ้
แล้ว
พร้อมยังทุกคน พร้อมยังเราสหาย
กูแล้วเนี่ย
ทีมมึงซื้อกระสุนก่อนดิ
สุดถึงไงอะ
ไอ้ฟุกโยนทำไมไอ้เหี้ย
เฮ้ย
น่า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 
เอาฟุก
มันหลุดมืออะ
รุ่นมึงเลยวะ
กระดาษ
กระดาษแผ่นหนึ่งไปแล้วเฮ้ยเอา
อ้าว
ไอ้เหี้ย
อันนึกว่าต้องการ
เกียร์นี่
เอาไอ้เหี้ยสามแผ่นแล้วเอา
ปล่อยไงต้องการปล่อย เอ้า
มึงแวะด้วยนะมึงแวะข้างทางเลยนะเอ้ยแวะแวะตีหมาไหมตีหมาเอาเชื้อเพลิงไงเชื้อเพลิง
ไม่ต้องแหวะหรอก เนี่ยไหว
มึงมายิงหมาดิ
ไปยิงหมาพี่เชื้อเพลิงมันจะหมดไป
โอ้น่ารักมากไอ้
ยิงโดนมั้ง เออโอ้ยมันคุกเข่า ไอ้
เอาดิ
ไอ้ไอ้ ไอ้ ไอ้ไป ฟุก
<laughs>
หมาค่อยกระดึบเข้ามา
ถึงแล้ว
โอเคไป
เฮ้ยซอมบี้ว่ะ
โอ้กระสุน
มีเจ้า
ซอมบี้
น้อยไง
บ้านด้วย
เออเชื้อเพลิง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  ตีตีตี โอ้โหยิงไม่โดนเลยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดกระสุนเฮ้ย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 
โอ้โห
เอ้ยเมาเมาเมากูลวนเมากูลวนแป๊บนึง
ยิงโดนอยู่สองนัดที่เหลือเข้าหน้าต่างหมดเลยอ่ะเฮ้ยกระสุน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 ปืนอะไรดูก่อนดูก่อนมองดูมอง
อันนั้นอันนั้นปืนไรเฟิลป่ะอันนั้นอันนี้ปืนไรเฟิลใครจะเอาอะ
กระสุนไรเฟิลอันไหนนี่เหรอ
กูกูเองกูเองมา
เอออันนั้นเลยฟัง
มันเบิ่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 น
เรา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 
เบิ่นเบิ่นเบิ่น เบิ่นเบิ่นเบิ่นนี่ไงมันเป็นมันเฟินเฟินเฟินใช่ไหม
ไอ้เหี้ย
อ้าวเผาไม่ได้วะเนี่ย
ชาน้ำชามันเผาไม่ได้ปัญญาอ่อนมันเป็นเหล็กเนี่ยมึงรู้ปะเนี่ย
โอ้ยก็จะกินน้ำร้อนน่ะไอ้เหี้ย อ๋อ
มาดิดิเอามานี่
อ๋อ
ปล่อย มึงทะเลาะกันเพราะการต้มน้ำใช่ไหมเอามานี่
ใช่ แค่นี้เลยเหรอ
เนี่ยพุทธมองพุทธมองข้างบนเดี๋ยเห็นพระจันทร์เต็มดวงปะ
เฮ้ยเออว่ะพระจันทร์เต็มดวงอุ้ยชิบหายแล้วกูกำลัง
มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆ
หมาป่าตัวใหญ่มันจะมาแล้ว
คืออะไรอ่ะ คืออะไร
เฮ้ยมันยี่สิบ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
บาทนะเว้ย
เมือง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 
เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 
ยี่สิบบาทยี่สิบบาท
หยุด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 
นี่ไปยิงเลย
ยิงไหมยิงไหมยิงยิงมาป่าไหมมาป่าไหมมันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วมันวิ่งแล้วกูหาท่าวิ่งแม่งมากเลย
มันยี่สิบบาทเลยนะ
ยิง
ขวาง
ตีมันตีเออโอเค เอา เอาเอาเอาอย่าไม่ตายไม่ตายไม่ตายเออนั่นแหละ
โอเคโอเคโอเค
ทำไมว่าหมาป่า
ต้องเลยว่ะ
โอ้ยตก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 
มันน่ากลัว
เอาตกโอ้เสียโอ้โห
ลาก่อนทุกคน
ดูพุกดูพุกดูพุกอ่าตายทำไงดีวะ
เฮ้ยมันมันไปไหนไม่ได้หรอกเว้ย
มียาอยู่เหรอ
เราเชื้อเพลิงหมดอ่ะ
เฮ้ยหมาป่าหายไปแล้วเหลือแค่ซอมบี้ ตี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 
เนี่ยหมาป่าไปแล้ว
ตีตีตีเหลือแค่เหลือแค่ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ นั่นแหละตีมันเออเออลุมตีลุมตีอ้าวเฮ้ยเหลือกายเหลือความมาสุดท้าย
เรากำลังดิ้นไป
อ่ะฟุกฟุกเกิดเหรอ
กำลังไป กำลังไปฮะ
อ๋อมันโดดได้ ไอ้พี่ศพกระดึบ เฮ้ยกูเพิ่งรู้กูเพิ่งรู้ศพกระดึบได้
ไปแล้ว เข้าเมืองแล้วเนี่ยไปฆ่าซอมบี้เองแล้ว เมื่อแต่ละคนไม่มีประโยชน์
ไกลตรงนี้ไกล
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งเฮ้ยอย่าพึ่งเข้าเมืองดิเฮ้ย แล้วกูจะชุบยังไง ไม่รู้อะ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ขอบคุณครับ
ก็เนี่ยมันมันไม่ซอมบี้ไม่กัดกูเลยเนี่ยสักตัว
ก็มึงตายอยู่ ไม่ต้องชุบไปขึ้นรถไปไปขึ้นรถขึ้นรถพวกเราพวกเราพวกเราขึ้นรถนี่ทุกคนถ้าถ้าใครมีเพื่อนที่มีพฤติกรรมแบบนี้แสดงว่าเขาไม่อยากเล่นเกมกับเรานะครับทุกคนจำไว้นะว่าหลังคุณถ้าเจอแบบนี้คุณไม่ต้องชวนเขามาเล่นอีกนะ
ตรงนี้ตัดออกใช่ไหมตรงนี้
ไม่ตัดออกกูลงประจานด้วย <laughs> ก็นั่นแหละครับเกมมันจะไม่เดินไปไหนเพราะว่ามัวแต่เล่นกันเนี่ยแหละกว่าจะทำอะไรเสร็จก็ปาไปมืดซะแล้วและในหมู่บ้านนี้เหมือนจะมีธนาคารด้วยนะครับและแน่นอนครับในธนาคารก็ต้องมีตู้เซฟใช่ไหมล่ะใช่เลยครับพวกผมก็จะไปเปิดตู้เซฟกันเนี่ยแหละแต่ตอนนี้มันก็ยังมืดอยู่นะมันอันตรายพวกผมก็เลยต้องมานั่งรอบนรถไฟกันให้มันเช้าเนี่ยแหละเดี๋ยวเราเข้าไปตอนเช้าตอนเช้าแล้วกันนะคนดูไป เหี้ยไม่ตบมือด้วยเย้ย อุ้ยตู้เซฟเหรอทำไงกาย
เอาแล้วกูกูเอานะ
ทุบเหรอ
เองต้องไปเจอซอมบี้ที่มันเป็นข่าวขอนด้วย
มันจะมีซอมบี้ที่ใส่หมวกซอมบี้ตัวเนี้ย
อ๋อตัวนี้เหรอก็คือจะมันจะมีไอ้โค้ดใช่ไหมรหัส
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ข้างในมีอะไรมีอะไรอ่ะ
มีซอมบี้
โอ้ยไอ้เหี้ย
ของเต็มเลยว่ะมีของเต็มเลย
โอ้โหพี
โอ้โห
่ มึงเก็บเดี๋ยวนี้เลยมึงเก็บเลยมึงเก็บเลยหนังสือโคตรใหญ่หนังสืออะไรอ่ะ
ของเต็มเลยอ่ะ
มันไม่ใช่หนังสือ แต่มันคือหนังสือ ไปไป
เฮ้ย
อยู่นะครับอยู่นะครับ
มันไม่ใช่ลูกโม่นี่หว่า
การน้ำหยิบยักษ์เย็น
มอนเซอร์
อยู่นะครับ
ชิบหายเลย
อยู่นะเอ้ย
ปืนพกปืนพกเมาเมาเมาใครก็ได้
ไม่ไหวแล้วนะไม่
ไม่ได้นะ
เฮ้ยปืนซื้ออันนี้อันนี้ปืนที่ซื้อไม่ได้นี่
ใช่ปืน drop
กระสุนสิบนัดโอ้โหดีจริงๆทุกคน
ออกไป
ไอ้สัส
ออกไป
แม่งไล่บัตรหลวงอ่ะเฮ้ยถึงแล้ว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 โอ้ย safe zone
เซฟโซน
โอ้ยเพิ่งโผล่โผล่ข้างในเทรดเลยโผล่ข้างในร้านค้าไอ้อะ
เฮ้ยเหี้ย
แม่งดักแม่งดัก
โอ้ยสวยเงินกู
พนักงานต้อนรับไอ้เหี้ยพนักงาน
สวยดิเงิน
สวยกลายเป็นเงิน
ต้อนรับ
กูสวยอุ้ยรวยอู
กู กลายเป็นเงินกูเลย
้ โอ้โหโอ้โหอุ้ยอุ้ย
กูสูงมอยัง
ไอ้ปืนเนี่ยนะ
เออ
เอามาดิ
มีกี่นัดอะ
มีสิบสิบนัดแม็กศูนย์ อุ้ยขอบคุณครับ ป่าอุ้ยเราเต็มพร้อมอย่างดีอ่ะ <laughs> ไม่อลังการกว่าพีพีหนึ่งอีก
ครอบรถอ่ะ
A few moments later.
โอ้
ถือให้
เฮ้ย
ฟาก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 
รีบไปรีบไป
อ๋อดี กูมีลูกซองกูมีลูกซ้องกูมีลูกซองกูมีลูกซองกูเตรียมมาแล้วเว้ยกูมี
ไอ้ไอ อะไรไม่มีปืนเรามีปืนเว้ย ไปไปเลยไปเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เฮ้ยทำไมป้อมปืนกูไม่ยิงอัตโนมัติวะ
ไม่ได้ต้องยิงเอง
มันไม่ยิงอัตโนมัติอยู่แล้ว
เอาศพมาแล้วก็ขับเลยพี่
มาป้ามาอีกแล้วอ่ะ โอ้ยกระสุนหมด
ลูกซอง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 
ลูกซองกูกูกระสุนหมด โอเค
เดี๋ยวกูช่วยโอ้โหไม่
ฟุกหลังฟุกหลัง
ล้าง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 
โอ้โหตีอย่างแรงอ่ะ โอ้โหตายหมดเลยเอาไอพี
พูดอะไรก็ไม่มีกลัวชีวิต
โอ้โห
โอ้มึงมีอะไรบ้างวะเนี่ยไอ้
ไอพี
โคตรไร้ประโยชน์เลยอ่ะ
รอเช้าไหมรอเช้าไหมรอเช้าเผื่อรอดพีพีมึงมึงมึงรอไว้
ทีมันวิ่งไปแล้วพี่ หนีก่อนหนี
เฮ้ยไปแล้วโอเคไปแล้ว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 
ไปไปไป
โอเคชุบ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 สักคนหนึ่งแล้วแล้วก็แบกศพเพื่อนไป
ไม่มีไม่มียา
นี่ชุบอยู่นี่ชุบต้องศพเราเต็มเลย
เฮ้ยหมามันติดกูว่า
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เฮ้ยหมาป่าติดกู
พี่มาตรงนี้
มันติดกู
เหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยมันติดกูไอพี่ แม่งแค้นจัดอ่ะมันมันไม่ออกห่างจากกูเลยอ่ะ
สรุปป้อมปืนกูมีประโยชน์อะไรบ้างไหมเนี่ย
กระสุนหายหมดเลยเหรอ
ไม่มีเฮ้ยกระสุนตกหมดเลยอ่ะ
เออกระสุนหาย
มันต้องมีประโยชน์บ้างวะ
เฮ้ยดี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 เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
นี่ ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยไอ้พวกหมาป่ามันโหดอันนี้เอาเป็นแท่นยืนเออ เออโอ้โหขึ้นง่ายสวยมาแล้ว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 
ไอ้แท่นยืนนะเออว่ะเออขึ้นง่ายขึ้นง่ายเจ
มาแล้วมาแล้ว เออ เออมามาแล้วมาแล้ว
๋งเฮ้ยข้างข้าง
เฮ้ยยิงให้กูหน่อยดิ
ซ้ายบนมีเนี่ยมี มีโจรอ่ะ ยิงโจรดีไหมเอายิงโจรดีกว่าไหม
เออพียิงโจรดิพียิงโจรดิ
ข้างขวาของรถไฟอ่ะ
หกสิบนัด เก็บไว้ไปสิบ
เอ้ยน่าละหลับแล้วล่ะหลับหลับแล้วน่ะ
เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ย
เฮ้ยหมาเต็มเลยหมาคนละตัวนั่น
มาเต็มเลยอุ้ยมาอุ้ยกูมาขาวกูต้องมาขาว
หมาขี่ยากชิบหายเลย
ใช่เหรอ
เออ
ขึ้นไงอ่ะอ๋อนี่ไง โอ้โหขี่ยากจริงแม่งต้อง
มันหนี
ดับเบิลยู เอส ดี เพื่อเลี้ยว แล้วปิงจัดอะ
ยิงให้หน่อยดิ
ม้าโดดโดดไม่ได้เหรอม้า
ยิงให้หน่อยดิ
ม้าโดดไม่ได้
อ๋อเราอุ้มม้าได้เราอุ้มม้าได้
เราอุ้มม้าได้แต่เราโดดไม่ได้
ไม่ม้ากูถามจริงนี่ม้าม้าจริงหรือม้าของเล่นวะเนี่ยเอ้ยแวมไพร์
เออ
เฮ้ยช่วยกูก่อนนะ
การได้การได้ธนาคารยัง
กู ได้แล้วได้แล้ว
พี่ผายพี่ตาย ไปมาไปมาไปไปเถอะไปเถอะไปเถอะ
ไม่มียาแล้ว
ไอพี่ตายแล้วไม่มียาไปเถอะกูไม่มีอาวุธแล้วว่ะรีบไปเถอะเอาศพเพื่อนขึ้นแล้วก็ไปเลยเร็ว
นี่นี่นี่ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กูไม่มีกูไม่มีอาวุธกูไม่มีอาวุธ ไปนะฟุกฟุกไปนะอ่ากูตายเออตายคาที่นั่งเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย เอา
<laughs> ตายคาที่นั่งเลยล็อกกูก่อนไหมแล้วก็ขับไปเลยเอา
เฮ้ยกูขึ้นม้าทำไมวะ
ขับมา ไปเลยกายไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ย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 
กูตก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 
แล้วแล้วแล้วของที่เราวางไว้บนรถนะครับปลิวหมดไปแล้ว
กูตกเฮ้ยไปแล้วมั้งไปแล้วมั้งไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
พุทธอยู่ไหนอะ
เนี่ยอยู่ตรงรางรถไฟเนี่ยใกล้ๆฮุกอ่ะ
มันติด
เออมันติดเนี่ยมันเออมันไปไม่ได้อ่ะ
ต้องต้องเอายามาชุบต้องเอายามาชุบเท่านั้น
เห็นกูป่ะพี่เห็นกูป่ะนั่นนั่นนั่น เอาเลยเลยเลยพี่เลย
มึงถามเห็นกูไหมกูไม่เห็นไง
นี่ตรงรางเอาตรงพื้นอ่ะ ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นเห็นแต่เห็นแต่ตัว
อ้าวนี่ไง
แขนขาหัวหายหมดเลย
เอ้า
เฮ้ย
เอ้า
เกินไหนอะ
เอ้ากูมาเกิดไหนเนี่ยในส่วนตรงนี้นะครับเหมือนว่าตัวผมจะบั๊กมาเกิดไหนก็ไม่รู้อย่างไกลเลยท้ายผมต้องเสียเวลาหลายนาทีเพื่อเดินกลับไปหาเพื่อนเนี่ยแหละก่อนจะเดินก็ต้องถามเพื่อนก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ยดวงจันทร์มันหันไปทางไหนเพราะว่าถ้าผมเดินมั่วๆเนี่ยผมอาจจะเดินกลับมาจุดเริ่มต้นก็ได้สุดท้ายก็เดินมายันเช้าเลยก่อนจะเจอเพื่อนกูเห็นคนขี่ม้าแล้วเห็นคนขี่ม้าแล้ว มาแล้ว
มาเต้นรำเห็นไหม
เพื่อนเห็นแล้วเห็นแล้วไป
อ๋อพีเซเอามามาด้วย
เอาเอามา
ไปแล้วขี่ม้าขาวไปแล้ว
เก็บม้าเข้าถุงเอาพี่ เชี่ยแม่งเอาม้าเข้าถุงด้วยเหรอเอามันม้าหรือของเล่นเนี่ยกูถามจริงมาแล้วเช้าพอดีเลยว่ะเดินค้างเดินทางข้ามคืนว่ะ
เหมือน
มึงมึง
นี่
เหี้ยแม่งแม่งแปะม้าไว้ข้างๆรถไฟเป็นแบบเป็นเรือสำรองอ่ะใช่ไหมเรือสำรองอ่ะ
พร้อม
เดี๋ยวนะเจ๊แม่งแม่งแม่งเอาแล้วเอาน้ำมันน้ำน้ำมันมวยไว้ตรงที่ที่นั่งด้วยอ่ะไอ้ที่คนขับอ่ะเผื่อคนขับหลับไปแดกเลย ไปไปยาวเลยนะ สองหมื่นเมตรแล้วทุกคนไปยาวเลยนั่งสบายดิฟุก ลมชมวิวเย็นเลยสบายมีเนี่ยนะอะไรว่ามีมีน้ำมันมวยให้ซดข้างๆ
เหมือนเหมือนคนเมาอ่ะแบบ
จริงๆแบบแบบเออดึงน้ำมันข้างๆอ่ะตรงมือพอดีอ่ะไอ้
ดื่มระวังไว้
ถ้าเผลอกินก็ตายอะมีแค่นั้นแหละ
คนอะไรแดกน้ำมันมวยไว้ไอ้
เฮ้ยแวะเมือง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 
เออ
โอเคโอเค
แวะเมืองแวะเมือง
ไม่ใช่อีกเหรอ
ไปเช้าแล้วเช้าแล้ว
ยังไงครับแล้วโอเค เย้ยิงยิงไฟไฟไฟ
ไฟไฟ
ไฟไอ้เหี้ยยิงไม่โดนเลย
ยิงไม่โดน
เหี้ยนัดแม่งนัดแม่งดีเลยอ่ะ
ยิงไม่โดน
ไปไปปล้นหน่อยเอ้ยเออปลดเรือชูชีพปลดเรือชูชีพเร็วไปปล้น ลง ไปเลยชูชีพ
ฮูดล้างล้างล้าง
เฮ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตาย อ๋อ มีชุบไหมกูกระสุนทั้งหมดของกูกูหาย
อืม
กระสุนเจ็ดสิบกว่านัดโอ้
ต้องแบ่งเก็บไว้ที่บ้านส่วนหนึ่งนะ
เออต้องแบ่งเก็บไว้ว่าไม่น่าหยิบมาหมดอะ
นี่ฮุดฮุดฮุด มีปืนเนี่ย
ไหนไหน กูแค่ต้องการกระสุนเว้ยอุ้ย
อ่ะโมซินะเกน
rifle rifle bolt action rifle โอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
นี่แรงนี่แรง
แล้วกูก็ตายมันมันหมุนยังไงวะพี่
ไป อ้าวเออพาดก่อนแล้วกันอ่ะหมุนคลิกซ้ายค้างอ่ะเออหนึ่ง
อ๋อมาข้างบนเหรอหนึ่งแล้วก็
หนึ่งสาม
อ่ะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สี่
สี่
สอง
สองอ๋ออย่างงี้เหรอเอ
ทันแน่
้ยอุ้ยอุ้ยเงิน้เงินเงิน
โอ ว้า วว้าวโอ้โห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 
เอาเอา เอา <laughs> จะเก็บหมดกี่โมงไอพี่ เดี๋ยวนะมึงมึงมึงนั่งบนม้าเหรอพี่
แล้วพี่
มึงมาดูดิมึงก็เดินมาดูดิ
แต่ละคนเนี่ย
แม่งเลยแต่แล้วอ่ะกูเดินดูก็ได้มา
อ้าว
เอาเอาโอเค
มึงกลับไปดิ
มันนั่งนั่งใต้ท้องรถไฟได้ป่ะอยากนั่งใต้ท้องรถไฟ
เอามึงมึงไม่ได้ไปสักทีอ่ะไม่ได้ไปสักทีอ่ะ
เอาความดับความดับเฉยเลย
เออ
เอาฟุก
อ้าว
ไม่นะไปไปยาวเลย
ไปเลยตรงอย่างเดียว
ไปยาวไปตรงเดียว
ตรงอย่างเดียวซื้อแต่ถ่าน อ๋อ
มึงล่วงแล้วบอกกูแล้วกันล่วงแล้วบอกกูอุ้ยปราสาทข้างขวาปราสาท
โอเค
ไหมไหมปราสาท
ไปดิไปดิ
ไปแต่ข้างใน safe zone ข้างใน safe zone ไปไปไปข้างใน safe zone
ไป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 
กูติดที่อ่ะเดี๋ยว ยิงอะไร
กูแค่แค่ดูแบบเพิ่งมึงเดินตามกันมาหรือเปล่าอะไรอย่างงี้เอ้ยทำไมเพลงเราลงวะ
งอ เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย โอเค
อุ้ยอุ้ยเงิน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 
ทำไม ทำไมข้างในมี
อุ้ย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 
โอ้โหแวมไพร์แวมไพร์แวมไพร์
อุ้ยอุ้ยเงิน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 
reload เร็วๆ โอ้ยอุ้ยอุ้ยจานจานทอง เอาเฮ้ย เก็บรีบเก็บรีบไปรีบเก็บรีบไปเร็วไปขายไปขาย โอ้เก้าอี้เต็มเลยว่ะฟุกน่าชอบว่ะตรงนี้
โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ reload reload ไอพี่อู้เยอะพี่
ถอยมาก่อนถอยมาก่อนถอยมาก่อน
กูยิงไม่โดนเลย โอ้อุ้ย เฮ้ย
ถอยมาถอยมา
เฮ้ยเฮ้ยอ่า เกิดที่รถไฟเลยตายหมดทีม
อ้าว
หมดตีนะครับผม
ไม่น่าห้าวเลยแม่งเอ้ยโอ้
พอเลย
พอแล้วเหนื่อย
ตอนน้องก้มปุ๊บเลย
พอเลย
ออกเกมเลยโอเคสุดท้ายก็ไปไม่ถึง แปดหมื่น เมตรนะครับไม่น่าห้าวเลยและถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามกันด้วยนะครับอยากดู อี พี ต่อไปก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะ แต่ผมไม่อ่าน